พี่มีการใคร่ให้น้องหญิงเป็นธุระช่วยเหลือ
อยากจะให้ช่วยการอันใดหรือเพคะ
นางเป็นหน่อเนื้อราชวงศ์อู่ทองหลานพระรามราชา กำพร้าบิดามารดามาตั้งแต่เยาว์วัย ตามธรรมเนียมราชสำนัก นางจะต้องถวายตัวเป็นแม่หยัวของพ่ออยู่หัวเจ้า หากแต่นางไม่ปรารถนา จึงมาออกปากขอให้พี่ช่วยผ่อนปรน
แล้วนี่จะให้หม่อมฉันช่วยอย่างไรเพคะ
ก็เพียงช่วยดูแลอบรมสั่งสอนให้เจนจัดในธรรมเนียม หากว่าวันหนึ่งพี่ได้ แต่ของราช ที่จำจะต้องมีแม่หยัวที่สืบสายจากสี่ราชวงศ์ศรีธรรมโศกราช พระร่วง สุพรรณภูมิ แล้วก็อู่ทอง
จำเป็นเพียงนั้นหรือเพคะ
ว่าอย่ามาถามให้มากความ